สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ ก็จะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนำพาพี่น้องนะครับ มาดูหัวมันสำปะหลังนะครับมันอายุแปดเดือนนะครับ ระยองเจ็ดสิบสองนะครับ หัวมัน
พี่พี่มันซองไหนพี่ มาพากันซองพี่
ของคุณเมลดีนะครับ
ได้ลำบ่วันนี้ขายลำมันเอาอืมอืม
นี่นะครับ ใส่ปุ๋ยยังไงสูตรใด
ไอ้ อีหยังเนาะ หัวงัวคันไถ กับระเบิดหัว
สูตรไหม
ศูนย์ศูนย์หกสิบ
สูตรศูนย์หกศูนย์
งัว
ใส่ตัวเดียวบ่สูตรสิบห้าใส่บ่
เออ
สิบห้า สูตรเสมอกับสูตรศูนย์หกศูนย์นะครับ
ผสมกัน
นี่อายุมันแปดเดือนนะครับระยองเจ็ดสิบสอง หัวยาวใหญ่นะครับ
ได้ลำ นั้นมา ลำละห้าบาท เออ
ใส่ตอนมันจักเดือนนี่
เริ่มแรกเลย
ใส่ตั้งแต่ปลูกเลยทีแรกเลย
ที่แรกเลย
ยอดอีกที่หลัง
ยอดตอนยอดยอดอีกทีหลังเทื่อนึง
ฉันก็เป็นร้อย
นี่นะครับ
เอาเสียจับให้ลูก
โตขนาดไหนนะครับ
เสียจับให้ลูกเอา
ดูนะครับนี่ เท่าขานะครับเท่าขาเอเชียเลยนะครับนี่
เบิ้งตัวนี้ เกษตรศาสตร์ตัวนี้
ดูนะครับ
เจ็ดสอง
แถม จะได้ตังค์ที่ขายมันด้วยแล้วก็ได้ตังค์ ประกัน รายได้ด้วยนะครับ ซึ่งกรมการค้าภายในนะครับประกาศราคากลางมาที่ สองบาทสิบเก้าสตางค์นะครับ ก็จะได้อยู่สามสิบเอ็ดสตางค์นะครับสำหรับเกษตรกร ชาวไร่มันนะครับ ตันละสามร้อยสิบบาทนะครับจะได้ส่วนต่างชดเชยส่วนต่างนะครับ
สำคัญโตเลยเนาะ
อืมค่ะ
นี่
โตนนั่นนะ
โตเท่าขาเลยนะครับ เอเชียว่าโตเท่าขา
แม่
อ่า
ไม่ที่ถือ
นี่เกษตรศาสตร์นี่เจ็ดสอง
เกษตรศาสตร์ก็ หัวใหญ่นะครับเจ็ดสองก็หัวใหญ่หัวยาวด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
นี่รับมันไข่รับมัน
แต่เพราะว่าผลฝนตกเยอะนะครับในปีนี้ฝนตกเยอะมันก็จะเน่านิดนึงนะครับแต่ก็เน่าไม่หมดนะครับ
ผู้ชายเอาลำมันน่ะ พี่ตั้งพี่เต็มอยู่นี่
นี่นะครับคือลำมันสำปะหลังพันธุ์ระยองเจ็ดสิบสองนะครับ เก็บไว้ปลูกอีกนะครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ในการ ขุดมันนะครับนี่ นะครับ
โย่ให้เบิ่งพอแหละ ป้าป้าเห็นมาถ่ายเอา ลงเฟซให้หมู่คนน่ะ ตา ตาป้าที่
เชียร์เชียร์ มาหยุดทั้งหน้าจอหัวมันแล้ว